ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรด ใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 26 นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น 7 แล้วก็ 8 นะครับ โจทย์ก็จะมี 75 76 77 78 79 นะครับ 85 86 87 88 89 นะครับ ส่วนในชุดที่ 2 ก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 8 นะครับ เจาะก็จะมี 82 83 84 นะครับ 87 แล้วก็ 88 นะครับ เอาละครับเราก็มาดูผลของวันที่ 25 นะครับ ผลของวันที่ 25 วันนี้ก็โอ้เสียดายนะครับ ติดเฮลเลยนะครับ วันนี้ เด่น4มานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ ในตัวเจาะก็ไม่เข้าเลยนะครับ เราเน้นเมื่อวานเน้น 39 30 31 นะครับ 49 40 41 นะครับ04 มันอยู่หน้าอีกแล้วนะครับ ตัวเด่นของเรานะครับ มาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับ ก็ พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ เด่น 6 นะครับ 64 เน้น 64 65 66 67 นะครับมา 62 6 นี่ก็มานะครับ แต่ก็เสียดายนะครับที่ว่า ไม่เข้าให้เลยนะครับ ก็ รู้สึกขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ สูตรคำนวณของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคราวนี้หลุดจริงๆเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นให้นะครับ ส่วนฮานอยคู่ ฮานอยมัดรวมนะครับ เด่น 7 กับ 8 นะครับ 7 ก็จะมี 8 7 5 7 6 7 8 7 9 นะครับ 8 ก็จะมี 8 5 8 6 8 8 แล้วก็ 89 นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น 8 2 8 3 นะครับ 8 7 แล้วก็ 88 นะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ